มันมาตายอยู่ในวังกาสินมาหาเฮา มันออกมาพุดตั้งแต่เที่ยงเนาะ มันมานอนอยู่ในกาสินคืนนี้ มันปวดหัวคือบ่ตาย
มันฮ้อนบ่ มัน
มันเยี่ยว
มันอันนั้น หลายครับ อันนี้มันหลายโพดได้เตี้ย
เออ ในกรงใหญ่ๆนะ มันใส่มาหนูตัวละกิโล ตายเบิดเลย บ่เหลือจักตัว
สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ตอนนี้มาดูฟาร์มหนูพุกนะครับ นี่ครับ หนูเพิ่งย้ายมาจาก มาใหม่นะครับ มาจากไสก่อเตี้ย ราชบุรีนะครับ กำลังจะเปิดฟาร์มเป็นเต็มตัวแล้วนะครับ หนูรุ่นๆ นะครับ มีแต่หนู อ๋อ เอามะพร้าว เลี้ยงด้วยมะพร้าวด้วยนะครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นหนูย้ายมาจากเพชรบุรี พอดีรุ่นๆ เลย หนูรุ่นๆ นะครับ พอดีขุนนะครับ ขุนไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็หนูนะครับนะ กระเทยเฒ่าตัวนี้ก็หนูครับ กระเทยเยาวชนแน่นี่ฮะ โอ้ ตะปุตะปิ โอ้ย อีก้อนเอ้ย ลดในเด้อหุ่นฮะ มาแล้วไปจะได้ผัวได้มึงฮะ ย้ายมาจากตูก็ เอามาจากตูก็
โอ้ 300 400
400 บ่ ถึงบ่ ประมาณ 400 ตัวนะครับ อยู่ใน เฉพาะในล็อก ถ้ารุ่นๆ แบบนี้ ถ้ามีคนสนใจตัวจักบาทเตี้ย
ไหน
นี่รุ่นนี้นะ นี่ หนูรุ่นๆ นี่นะ นี่
เอาไปกินหรือเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยง เขาจะเอาไปเฮ็ดหยังก็อย่าเขาแหละ
โอ้โห โจ้เอาไป
เขาก็ซื้อเป็นคู่เป็นกันนะไป
ไม่ใช่ ถ้าเอาไปขายกับเอาไปเลี้ยงเนี่ยมันก็คนละราคา
แม่นบ่
เออ ถ้าเอาไปเลี้ยงเขาต้องหมกหัว ถ้าเอาไปกินต้องหมกหัวให้ ถ้าเอาไปเลี้ยงมันก็ราคานึง มันก็บ่เกินดอก ขายไปนั่นแหละ พออยู่ได้ ไม่ได้เอาร่ำเอารวยคือเขาหรอก
ขายราคามิตรภาพเนาะ
เออ
นะครับ
ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้ ค่ะ ราคาตะมุตะมินะครับ วิทยาฟาร์มหนูพุก ตั้งชื่อฟาร์มแล้วบ่ ไม่เฮ็ดดีหรือเฮ็ดดีๆ ได้การได้นี่มัน
ต้องไปศึกษาก่อนนะ ให้แบบมันเหม็นบ่เหม็น อันนี้บ่มีกลิ่นเพราะหยัง มันมีกลิ่นเพราะถ้าเอาเฟืองใส่หรือเอาข้าวให้กินนี่ โอ้ เหม็น
แม่นบ่
เหม็น อับ
เอาหญ้านี่บ่
หญ้านี่ได้ให้มันกิน กัดกินกัดกัดกัดดีเท่าได้เดียว
แต่มันเป็นกลิ่นบ่
บ่เป็น
ถ้าหญ้านี่นะ อ๋อ ถ้าหญ้านี่
ถ้าเฮามาให้
ถ้าเฟืองเด้ ถ้าเฟืองนี่มัน เฉพาะกลิ่นมันก็คืออยู่แล้วเนาะ
ซับไง มันอับ สังเกตที่เขาใส่กรงมา มันตายนำหยัง มันตายเพราะน้ำเยี่ยวมันไหน
อันนี้มันประมาณจักขีดอันนี้นะ ตัวแต่ละตัว ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ไหม
ตัวนี้มันโย้ย ตัวซ้ำนี้มันก็ 6 ขีด 7 ขีด
6 ขีดแม่นบ่ ตกตัวจักบาทมัน
ถ้าขายวะ ขายเป็นหนูเนื้อหรือขายเป็นเอาไปเลี้ยงล่ะ
เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง เอาเป็นๆ เป็นๆ นะ สมมุติว่าเป็น
ขายเท่าเดียวก็คู่ละ 300
คู่ละ 300 เนาะ
ตันปันปันกันไปนั่นแหละ มันไผใจมักอีหลีเด้ จั่งเลี้ยงได้ มันให้ความสนใจเขาด้วยเด้ บ่แม่นเอาขังไว้แล้ว เบิ่งเทื่อแต่
โอ้ อยู่ในเฮือนตัวห้าว อันหนุ่มห้าวหมูล่ะ
โอ้ ถ้าเลี้ยงน้อยโตมาแฮงอ้วน พวกนี้นะ อาหารมันถึงไง
ถึงแหล้ว เลี้ยงบ่กี่ตัวเนาะ ฟิวมันเลี้ยงไว้ดูเล่นมันว่า
อันนี้ โอ้ย เลี้ยงแล้วมัน
หนูกระเทยมันว่า
อยากกินมันเด้อ สิบอกให้ แต่มันจับมันลูบมันคู่มื้อเด็ก ก็ซ้ำเลี้ยงหมาตัวนึง
นี่นะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ 300 นะครับ บ่ได้ขายแพง นี่ครับ น่ารักตะมุตะมินะครับ นี่
สร้างคอนโด ขายบ่ได้ซื้ออาหาร
ครับ ดูนะครับ นี่ครับ มีแต่หนูทั้งหมดนะครับนี่นะ
รุ่นลูกก็มีเด้ อันเดียว
อ้าว มีหนูเยาวชนอีก
มีเด้รุ่นลูก
เดี๋ยวจะพาไปดูหนูเยาวชนนะครับ
มีบ่ได้มีไซส์ของมัน
นี่หนูหมดนะครับนี่
นี่ มีรุ่นลูก มีนี่ มีหลายไซส์
เทพื้นแล้วก็ คือมันป่วยนี่ตัวนี้อะนะ
ป่วย ป่วย ตัวนั้นแยกออก
นี่
หนูที่มันเอามาจากลุงร่วงเดี๋ยวนี้
อ๋อ มันนั่นยังบ่สบายอยู่แม่นบ่ นะครับ มาดูหนูเยาวชน หนูลูก หนูน้อย
ใหญ่ขึ้นมาอันนี้
นี่ครับ
อยู่ฮูเบิดตัวนี้ นี่ตัวนี้ รุ่นเดียว
ถ้าใส่หญ้านี่มันบ่มีกลิ่นแม่นบ่ โอ้ นะครับ
ห้าตัว
นะครับ ผมเคยมาถ่ายแล้วครับ บ่มีรายละเอียด บ่มีรายละเอียด เพิ่นบ่ขาย เพิ่นเว้า เลี้ยงไว้ดูเล่น 200-300 ตัว วันนี้เอามาเพิ่ม และจะเปิดกิจการเป็นเต็มรูปแบบ ชำแหละพร้อมแม่นบ่ เสี่ยเตี้ย
จ้า ชำแหละ
ชำแหละแล้วก็ขายเป็นหนูเป็น ขายเป็นคู่ก็ขายเนาะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ขายหมด ขายหมด
ขายหมดเนาะครับ เอามีเบอร์โทรไหม
มี
แล้วเคยรับไหมโทรศัพท์เวลาเขาโทรมา เบอร์โทร เอาว่ามาเบอร์โทร
088
088
610
610 นะครับ
8076
8076 เฟซบุ๊กมีบ่
เฟซ
มีบ่เฟซบุ๊ก
มี มี
พิมพ์ในใด ชื่อเฟซบุ๊ก จำบ่ได้ครับ
เดี๋ยวจะ
เอาขอเบอร์โทรอีกเทื่อนึง
088
088
610
610
8076
ครับ จำหน่ายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ แล้วก็ชำแหละ สั่งมาก่อน สดๆ ชำแหละสดๆ เนาะ
เอาหลายๆ ตัวนะได้ชำแหละกัน
เออ ก็หลายๆ ตัว
สองสาม
สองสามขึ้นเนาะ
ตัวเดียวเพิ่นจะนั่งครัวเพิ่นว่ามันกะไวเลย
เอาก็บางเทื่อก็เฮ็ดไวๆ ขายนี่หว่า
เออ หาคือสิ มันบ่อยากแซ่ บ่อยากน็อกตู้นะ เฮาตู้เฮาบ่ดี เฮาต้องซื้อตู้ฟิตแล้วเฮาจัง มาแล้วเฮา
ช่องฟรีซ
ฟรีซไว้ ถ้าบ่ฟรีซนี่มันบ่คัก
ใส่แบบน้ำแข็งเด้ซะ
น้ำแข็งนี่ก็บ่คัก ฟรีซ
ก็อย่ามัน แต่น้ำแข็งมันสิบ่ดำ สิถนอมเนื้อแบบบ่ดำนะ
บ่ เฮาจะขาย
อันนี้อดีตผัวแม่ค้า โอ้ ผัวแม่ค้า
โอ้ย อยาก
แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เนี่ยก็วิทยาฟาร์ม มาจากในเมืองก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ อยู่บ้านกกอกนะครับ บ้านกกอก ตำบลยูดอน อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรก็ตามนั้นแหละครับ ท่านที่ต้องการอยากได้หนูไปเลี้ยง แล้วก็หนูไปทำอาหารนะครับ มีทั้งชำแหละ แล้วก็ไว้สำหรับไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ